ไป ไปเร็วกว่านี้เร็ว ไกลนะหนุ่มไกลนะจะบอกก่อน เฮ้ย ทำไม สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii วู้ฮู้ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาเป็นเจ้าแห่งเก้าอี้ดนตรีกันค่ะในครั้งนี้นะคะพี่ปังต้องเป็นผู้ชนะในการแข่งขันนี่เลยเก้าอี้ดนตรี เย้ สำหรับ map นี้เลยนะคะทุกคน หนึ่งร้อย Player Musical Chair นั่นเองค่ะมาพร้อมแล้วมาซิจะดูซิว่าใครจะแบบว่าได้ที่หนึ่งอย่างเช่นสุมนีเนี่ยสุมนีเขาไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยนะปกติเขาไลฟ์อย่างเดียวแล้วเขาก็ได้ที่หนึ่งแค่ครั้งเดียววันนี้เขาจะต้องได้อีกเช่นเคยเทคนิคของเราคือการวิ่งตรงไปข้างหน้าเพื่อให้เร็วที่สุด รอบนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรอุ้ย ไว้ คือแต่ละรอบเนี่ยเขาก็จะมีการว้ารู้แล้ว Doomsday คืออะไรค่ะ โอ้โหโอ้โหวินาศสันตโลมากนี่คือ Doomsday เหรอ มันตุ้มเดย์ชัดๆอ๋อผมอยากเล่นคนหนึ่งบอก ฉันต้องไม่แพ้ดูแต่ละคนดิ พี่นี่แหละที่จะไม่แพ้ของจริง อ่าฮ่า พี่นั่งทันก่อนที่สึนามิจะมานะคะแล้วก็ไม่พลาด อุ้ย เกือบตายอ่ะ ไปไป อืมแต่มือนี่ไม่ปล่อยจาก W เลยนะ ยังไงต้องได้ที่หนึ่งอุ้ยอุ้ย ฉันนั่งเร็วมาก อ้าฉันได้เก้าอี้แล้ว แน่นอน พร้อม ว้ายว้ายอ้ายเฮ้ยเก้าอี้เก้าอี้ เกือบไม่ทันพูดตรงๆว่าเกือบไม่ทัน เหลือแค่ไม่กี่เก้าอี้นะคะ มา ไป วู้ฮู้ อ้ายไม่นะ ไม่ ไม่ มองจากมุมนี้คือทุกอย่างมันดูแบบเลวร้ายโหดร้ายมากมา เหลือเก้าอี้สี่ตัวกับคนอีกเกือบสิบ พูดเลยนะ ไม่มีใครยอมใครและพี่จะไม่ยอมด้วย ไป ไปเร็วกว่านี้เร็ว ไอ้สึนามิบ้าไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไปอีกเฮ้ยแล้วพี่อะ ทำไม แค่นิดเดียวเองทำไม ย มาดูกันสิว่าคนที่จะเป็นผู้ชนะในรอบนี้จะมีชื่อว่าอะไรหูกระเด็นกระดอนกระโด้งกระเด้งกันหมดเลยค่ะ สู้สู้สู้ฮะ ยายหนูนั่นเหรอเป็นผู้ชนะ Oh my god เก่งมากวู้ฮู้ หนึ่งร้อยคนกับการแข่งเก้าอี้ดนตรีอ่ะมันจะต้องมีแบบ พี่สักหนึ่งตาแหละที่ชนะอ่ะ พี่ขอเอ่อ ขอซื้อบานาน่าสปริตมาไว้ที่ตัวนิดนึง มีตังแค่นี้ เฮ้บ ถ้าเราวางเนี่ยมันจะแพ้ภัยตัวเองไหมเกือบแพ้ภัยตัวเองแล้วนะน่ะ เฮ้ย รอบนี้เป็นด่านธรรมดานะคะพี่เรานั่งข้างกันสองรอบแล้วนะ ลูซี่ Oh my god แบบนี้คืออิสระในการแต่งตัวเวอร์ เอายัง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  ฮ่าพี่เร็วมาก และนี่คือเก้าอี้ที่พี่ปานได้นะคะเป็นเก้าอี้สีม่วงเขาบอกว่าคนที่ได้เก้าอี้สีม่วงคือแลแลสุด ไปแล้ว ว้ายโดนฟีดเหรอหนุ่มนี่ค่ะพี่นั่งแล้ว <gasps> ฉันปลอดภัยนะจ๊ะ เออฉันด้วยจ้ะ โอ้ยสามตัว เฮ้ยจังไหน โอ้ยสามอันดับสุดท้าย และใครจะเป็นที่หนึ่งขอที่หนึ่งขอที่หนึ่ง ขอร้องล่ะขอที่หนึ่ง ขอที่หนึ่งนะอ้ายที่หนึ่ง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 อ้ามาแล้ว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  ขอโทษนะทุกคน และผู้ชนะในรอบนี้คือ ฉันเองยาฮู ตื่นเต้นมากค่ะกับการเป็นผู้ชนะในครั้งนี้ถ้าเกิดว่ามีนักข่าวมาสัมภาษณ์จะต้องบอกว่าเป็นผู้ที่แข่งขันเก้าอี้ดนตรีหนึ่งร้อยคนได้ชนะและได้เงินรางวัลมามากกว่าห้าสิบอ๋อ ต้องขอบคุณขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ อ่ะ เราเอาทำลายเก้าอี้ไหม กับแช่แข็งไหม เพราะเรามีเงินเยอะมาก พี่ทำลายเลย อุ๊ยนี่ค่ะตัวนี้ ยากมากเพราะว่ารอบนี้เก้าอี้จะหายไปจะค่อยๆเลือนค่อยๆลาง แล้วเราจะได้เป็นที่หนึ่งไหม มันยากนะเอาจริงๆอันนี้ยากมาก เฮ้ยเราทำได้สิ เราต้องเล็งไว้ทุกคนเราต้องมั่นมั่นใจว่าเอ้ยเก้าอี้ตัวนี้เป็นของเราแน่อุ้ยมันหายไปแล้วมันค่อยๆหายไป ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อยู่ ปี ลบอีกลบอีกลบอีกเออลบอีก เล็งไว้ทุกคนเล็งไว้พี่เล็งตัวนี้ละ ตัวนี้ตัวนี้ตัวว้ายว้ายแล้วก็หายไปแล้ว ใครเป็นเล็งพี่เมื่อกี้พี่จะแช่แข็งมัน นี่พี่ลบไปอีกตัวหนึ่งเอาสิ นี่พี่ลบทิ้ง <coughs> เล็งละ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 โอ๊ยไปแล้ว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  ฮ่าฮ่า ต่อหน้าต่อตาไหมล่ะ แค้นไหม แค้นกันบ้างแต่ฉันจะลบอีกไม่ต้องห่วง นี่ค่ะมันจะหายไป มันจะต้องเหลือตัวเดียว แล้วมันเลือนด้วย ไหนนะ ไหนนะ ถึงก่อนแล้วเชียว โอ้ เสียดายว่ะ เอาใหม่ รอบนี้ขอตึงๆพี่บางขอตึงๆขอแบบแมปแบบ ตึงๆวินาศสันตโล ว้าย รอบนี้เป็นเก้าอี้ธรรมดาเลยเหรอ ก็สวยแซ่ พี่แต่ตึงในเก้าอี้ธรรมดาอยู่ละ ไม่แย่งกับใครนั่งชิวๆคนเดียวสีฟ้าตัวเดียวของที่นี่ก็คือเก้าอี้เก๋เก้าอี้คนเก่ง มา เก้าอี้คนเก่งเวอร์ ไปเก้าอี้คนเก่งธรรมดามั่งค่ะนี่คนเก่งธรรมดา ไปสิโอ้ยเสียดายไอ้หนู ตอนนี้นะผู้ที่เข้ารอบจะมี น้องผี สาวสวย หนุ่มตี หนุ่มกล้ามหนุ่มสูงและสาวงามอีกหนึ่งคนและพี่ปางโคตรสวย อืม ฮู้ฮู้ฮู้คนที่ไม่ได้นะคือหนุ่มกล้ามและสาวสวยนะคะ เอาล่ะขอโทษด้วยนะที่ฉันเร็วกว่าแรงกว่าแจ่มกว่ารสกว่าสวยกว่าสุดๆ ว้าย ฮึบ โอ๊ยฉันไม่มีที่เอื้อ ไม่เป็นไรนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะเอาชัยชนะมาให้เธอเอง สองอัน กับสี่คนแรงมาก แรงมากคุณนะ ไม่เอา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  ฮะ Oh my god ตัวสุดท้าย แย่งกับน้องผี ใครจะเป็นผู้ชนะ คุณสุมนีไหม คุณสุมนีไหม ลุ้นมาก ขอร้องล่ะ ไป อ๋อ ดื่มด้วย เอาดิ ดื่มโชว์ ขอเดี๋ยวตบมือแรงๆ <laughs> รอบต่อไปนี่เป็นรอบสุดท้ายละอะไหนๆก็ไหนๆแล้ว รอบนี้เขาบอกเป็นน้ำแข็งด้วยนะ ยังไงสิ อุ๊ย อุ๊ย ลื่นเหรอ ลื่นหรือยังไง ยังไงนะ เอ้ย มันลื่นอยู่ มันลื่นอยู่ ฉันไม่เคยเจอรอบน้ำแข็งมาก่อนเลยแก ว้ายแรงมาก โห แล้วกล้วยกระเด็น พี่ว่านะพี่ทำเรื่องชั่วก็คือเดี๋ยวพี่จะวิ่งเข้าไปนั่งก่อน แล้วพอพี่นั่งเสร็จปุ๊บพี่จะลบเก้าอี้ต่อหน้าต่อตาคนอื่น แบบนี้มันชั่วมากเลยอะเนี่ยสมมติว่าพี่นั่งปุ๊บ ลบเลยดีเป็นไงล่ะ <gasps> อุ้ยพี่เร็วมาก นิสัยไม่ดีเลย แต่ ขอโทษนะ มันจำเป็นต้องทำ ชัยชนะต้องเป็นของฉัน ฉันอยากได้สามชนะ ถ้าฉันได้สามชนะ ฉันจะมีความสุข จัดไปค่ะ ฮึบลบ ดัน ออกชัวร์เนี่ยดูยืนออกกันเลยแบบ โอ้ไปนะพี่ขอลบเก้าอี้ตรงนี้ ฉันเอง อุ้ยลบไม่ได้แล้ว อ่าสี่คนสุดท้าย ยังไงพี่ก็ต้องลบว่ะอุ้ยไม่ลบดีกว่าพี่ถือดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน นี่มันกะลบแล้วล่ะเอาล่ะ ไกลนะหนุ่มไกลนะจะบอกก่อน เฮ้ย อ่าแต่พี่ไม่ยอมแพ้หรอกอู้ถึงมันจะลื่น แต่พี่ไม่ยอมแพ้จริงพี่ดื่มน้ำยาเลย มา มาดิ เฮ้ย ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันนะจ้าเอาสิ สู้ มันสู้ทุกคนศึกศักดิ์ศรีมาก อุ้ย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  อุ๊ปส์ และพี่ก็กลายเป็นผู้ชนะอีกครั้ง ศึกเก้าอี้ดนตรี ไม่เคยรู้สึกฟินอะไรขนาดนี้มาก่อน การชนะอะไรแบบเนี้ยมันฟินมาก ฟินที่สุดในโลก <sighs> พอใจแล้วสาม win พอใจพอใจพอใจสุดๆ นี่นะคะสาม win ดูนะคะ ดูไปนะคะ พี่ปานได้สาม win แล้วนะคะ โอ้โห คนอื่นได้เป็นร้อยพี่ได้สามพี่ดีใจมากเอาล่ะทุกคนและสำหรับวันนี้นะคะ พี่ปังและเกมเก้าอี้ดนตรีที่พี่ปังชนะไปถึงสามรอบเนี่ยก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้พี่ปังนะคะ หรือว่าชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii ได้นะ หรืออยากให้ไปเล่นเกมไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้พี่ปังคงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย